มันยังน้าสกุลทองใสอินทลาดนั่นละเจ้าทองใสน้ำผัวเด้อเฮสัมโมโนว่าได้แจ้งวะก็จดข่าวอยู่นะคมีมีน้ำสกุลน้ำเบ้อเขาสมโมโใหม่มีการคุนละคนกันยังว่าคันโบมาเพื่อนน้าฝนมีนอนบารับวะก็ขอโทษน้ำเนาะขี่ว่ออกเหนียวบ่ออกว่บได้มาวสันโอ๊ยเรนนี่กัยังวะเนาะอเพิดเด้บได้วะเฮโมเพินกันนอนบารับว่เนาะ จรใช้มันคันคันปากก็คันปากอ๋อพี่น้องอีกกาว่าือคือเอฟซีเดินมาโทรเมนอยู่นอกแต่เจ้าอยู่ไหนแมนอยู่ในเทียงเลยเพิ่งก็เล่นเข้ามาเลยวันนี้ใช่พี่เกย์นอนหน้าเลยใช่ใช่อนหน้าแบบแบบมันมีอยังแบบเสียงมันไฮขึ้นมาเลยก็เลยเปิดเปิดเข้ามาเบิ้งว่าโอ้จนห้องเรียบร้อยเอาไปทิมแล้วโอ้ฉันญเมนเสีเรียบร้อยทใชัแล้ววันนี้วันเห็น สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซี FC, ป้าลุงเบริร์สุขสุขคนนพก,กันกลับซองสบุญมาอีกเกลเดอพ่อกันมือนี่พี่น้องเลยสบุญกาอยู่ทั้งเย้าอน้องนพคนี่แหละเนาะนะลังจากทุกสิ่งทุกอย่างสําเร็จเสร็จสิน้นพี่น้องเลยสบุญกาเสียบได้มากทุกมือเด้อบ้านนี้ถ้าว่าสสบุญบมีเวียกหรือว่าดนเดน,ดนหรือว่าบามือมาเนาะ อาสบุญกะโบ,บเดมาตลอดบรนไดาถาวาทางบุญรักปุญญยญงเพื่อนยังอยากให้สบุญมากสบุญกะสิม,มาทุกเมื่อแต่ว่าเมื่อไรเล็กนะน้อยเนาะเมื่อนี้ก็ทั้งสบุญเพื่อนยังอยู่นี่อยู่ป้าพี่น้องอากาศฮอนอเอาวอรีอรอเนาะ ก่อนเอิญเนาะสมบุญต้องขอบุญขอบคุณทั้งเอื้อทั้งอ้ายทุกคนเด้อสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่เหมาะเบียกให้ทั้งสมบุญจนจบนาทีจบภารกิจหรือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นในเพื่อนของน้องน้ำฝนเนาะตั้งแต่ต้นจนจบถือว่าครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้องเอ้ทางเอ็นยังขึ้นกันสมบุญก็ขึ้นอยู่กับทางผูรักผู้ใหญ่ขึ้นกันเนาะตัวลำพังสมบุญเองนี่บบได้หังบบได้มีบบได้ร่ำาบได้รวยพี่น้องเอ้ แต่เงินเติมน้ำมันบางข้างสาบุญนก็ยังปุยไยุ่ยหามาอันนี้สาบุญนว่าคุ้มซื้อได้เอฟซีบางทานเพิ่นก็ว่าคนทำยูทูบนี่รวยกันทุกคน่าสันสาบุญนไม่ได้รวยด้อพี่น้องเด้อเนาะสาบุญกะครอบครัวของสาบุญนะกับโบทุกแต่บอรวยกะมีพ่อกินพ่อยู่ตั้งแต่ข้าวสาบุญบ่ท่านเห็ดยูทู e สาบุญนกะบอลอืดข่าบอลอืดหน้ามีห้มีหน้าเห็ดกินอยู่แต่บอล้ายแต่กะบอกขันว่าสิได้ไปขอข่ากินเพราะสาบุญ ลถเรื่องลาของเ้ากะบบนำพักลำแหงเห้าเนาะหามาตั้งเต่ดนดนมี่นองเลยบบเมนสีมาเหตุ u ู u ูบเลยได้โลดโลดโบเมนสะบุญกระไดทั้งลูกทั้งเต้าไปหาทําง,งานอยู่กรุงเทพโฮมกันขายนั่นขายนี่ก็ะจ๊อกกระเจ๊กโฮมใส่การเก็บมาตั้งต่มีครอบครัวจนอายุสี่สิบปลายสะบุญกระไดทั้งขายง่วขายกล้วยใส่กัน รับพังเงินยูทูบะบุญนะ่ะบ่สามารถซื้อรถได้หรอกพี่นเอ้ยคันโมมีหลายสิ่งหลายอย่างโฮองกันเนาะพี่นองวยย่าอะไรไอ้ห้างเนาะเดี๋ยวสิเขาไปหาทั้งท่องใสกับหน้าโฟก้อนมานี่เดี๋ยวจะนอยสบดกับสิออกเมื่อละป่ะแบบนี้เฮงเข้าไปกอนอม่นมคือคือห่อนแ้มฝันในฝนตกเมื่อคืนเนี่พี่น้องมอ้เมเนก่ตกอีกอยอะ มักข้าวฮะนี่คันมีคนวนคือสิกินว่าแล้วเนาะโอ้เธอสบายดีทำความสะอาดกวาดไปไกลๆเนาะงาไม,ม,ม้มัน,นหักพี่น้าอินุหมุดน่นอ้อยแล้วมันสีเหยียบมี้าวบ่ข้า ต้องใส่ก็ใส่ละมันขวดเนี่ยตัดเอาสลามงาบงใ้ฝนสลามไม่ไพ่ฮะแต่เขากับมัดติดกันเขากวดใส่ละจูดไฟเราไจอนนึงงยูเไม่ตไป่ใลจูดไเรากอันงั้งยิ ไก่กานาหุ่งพี่น้องไอปูพักปลูกมีกระบอกนั่นในคันสีปลูกพักนี่ต้องเฮ็ดบอลข่างไก่ด้าฝนเดอ้อที่เจ้ามันกว้างอยู่ขายวะไม่ค้างขายขายอีหน่อยนึ่งสามีได้โตเท่าไรนี่สามสิบ <30. S 1> อ้หูไม่เห็นใช่ปะอุ้ยขาย,ดย <30. S 2> โดนแช่สามสิบเขาเจ้าสิมาซื้อวะ ทหารเลยทหารหันเพิ่นมาละซื้ออยู่มื้อนั้นก็ขายอยู่มื้อนั้น2โตโตเอ้าซึ่งเธอตัวนี้น้อยนีเฮาคั่งไว้คั่นเฮาสิปลูกผักคั่นเฮาเลี้ยงไก่แล้วบ่ได้กินบ่ได้ขายโดยีอมไก่นะปลูกกินกยังบ่ยังดเจ้าผ่านมา่ดน่ะกวละเขียบ่ยังซั่นเฮาต้องคังต้งหาเฮ็ดไก่ังคั่นเฮาอยจัให้ทางสเฮ็ดอยู่อยให้ทางสเฮ็ดยแจ้หันมันก็เฮ็ดอยู่ตรงนี้ พ่อหนาก็มีอยู่กันฮุดครั้งแก็ซื้อตนานั่งเมื่อครั้งโดยนางนยางบบนี่อากาศมันคือเป็นเังซีอพี่เนาะวันนี้นชีดตกเอคอ,อนมานซิ่อากาศมันคือเป็นเังซี่เนาะอักษาว่าให้ดีเดอร์อันนังซือ้อโดยบุคคลนั่เนเรื่อเจ้าว่ามีน้ำสกุ <c ười> ลว่ามีวัดอะไรบ่พี่น้อง บบชักนาชิบุมีด้วยบบเห็นผลใสต้องใสได้มีน้ำสกุลอยู่บะนี่ทำใจเออเจ้าต้องใสน้ำสกุลต้องใสมันยังน้ำสกุลทองใสอินทราดนั่นละเจ้าต้องใสน้ำผัวเดอร์เฮดสัมโมโนว่าได้แจ้งหั่ย ก็จดข่าวอยู่นะคะมีมีนามสกุลน้ำเบอร์เขาสามโนไม่้ของเจ้ากระมีนปะใส่ของท้องใส่เออโอเคจากใครเน้จากกระดาษอะไรใส่ไม้ลูกเต้าใส่น้ำกันเบิร์ดแมนปะแมนโอเคแล้วเออแม่โอ้มานั่งคิดหนังนบ่มีนามสกุลนี่มันเพราะว่าตอนนั้นพอตู่คนบ่จักอยังพอแมนคนข้าวตะกี้พี่น้องมี่ซื้อกลับซื้อซื้อดีแล้วแซนท้องใส่ดิโอยท้องใส่มีนามสกุลนี่ดิไข่เน้แบบมัยังก็ ทา้งไซอินทราดทา้งไซอินทราดเลยเซ่อทางพี่น้องเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นก็ใส่อินทราดคือกันเบิดเลยอือๆมคือเยใส่น้ำทังไส่เลยลูกทุกคนใส่น้ำเบิดเลยบ่แม่นบังให้เพิ่นจดไว้แบบนี้อืมดีแล้วที่สามโนมัใส่น้ำสกุลนะไอ้ใครนี่้ยแม่เลยว่าสิเอาน้ำสกุลเนี่ยมาใส่ให้น้ำพลบัดนี้น้ำสกุลแล้วให้คนทั้ง นั่นน่ะมันก็พักเลยเลยแต่เมื่อนี้เป็นยังไงคือเป็นเป็นยังคือมาเป็นจังซี่อันนี้ระวังเด้อใกล้กุ้งไม่กุ้งโตนี่คันว่ามืดผ้ามืดฝนมาจะพากันมานั่งอยู่ห่มนี่เลยเพยาะกว่าชโม,มือนี่ฝนมันชีตกอันแบบ ไม <ây> ่นี่มันสิฮ้ายพุ่นมันฮ้ายมันพะโยมีผ้าเลื่อมผ้าดังโดยอือใกล้กับไม้ชะมะน้ำน่ะเอื้อยเจ้ามันสิปกไม้ครับเฮาะมื้อนี้ยาเห็นเนาะกไม้กต่อโอ้ยจักเป็นจังได๋อเป็นชุ่มๆจงๆแน่บาดนีพี่น้องเอ้ยอ่ลักัวทองไสก็เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยอือทองไสก็ได้ถือว่า แม่กาสิบ่ได้มาดุปนายแล้วบาดนี้โดยอกะสิบางั้งกะมันกบ่บนีทั้งเต่ือผู้ใหญ่ให้มากะสิได้มาจอบอยู่แต่ว่าถ้าสิไดมากะสิบอกกอนโดยแม,ม่กะมันเบิดเวียกแม่เดีเด้จบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าสําเร็จแล้วร<ด>ับผู้ใหญ่เพิ่นกะแล้วบ่แล้วรดลาก็ซื้อให้แต่โตแขงโอคาให้เลยโดยเฮ็ดเอาบาาน นยไงคนซื้อให้เฮาแล้วแม่กะยกเบิดตะกี้ว่าสีเบิดแต่เมื่อนั้นพุดแล้วยังมีรถมาอีกยังหมูเบิดอยู่เหมือนี่คือสีเบิดแล้ววานนี่ก็ซ้อมรักขัวเด้ขอวานนี่เนาะเลยถ้าว่ามันมียังอีกก็มาอีกพี่น้องเลยผู้ใดเพิ่นอยากเบิรงกับเบิรงผู้ใดอยากเบิรงกับเบิรงผู้ใดมักอยากเบิรงเนาะโดยผู้ใดบมมักกับเบิรงแต่ก็จะมาอันว่าให้การ ุลคนกับยังว่าคันโบมาเฮือนน้าฝนนี่นอนบารับบ่า่าขอโทษน้ำเนาะขี่บ่ออกเงี้ยวบ่ออกบ่บ่ได้มาสันโอ้ยแบบนี้กับยังว่าเนาะเพิ่นเด้บ่ได้ว่าเฮโมูเพิ่นก็นอนบารับบ่เนาะจำใจมันคันคันปากก็คันปากอ้าวพี่นอนอีกอ่ว่าเพื่นคือเอฟซีมาเดียวจะไปสนใจเนาะสมบูรณ์ก็ได้สนใจเรากินอันนั้นคันปากอันเพิ่นว่า กินตูดไก่วาบั่เพิ่นบ่ได้เว้าให้หมู่น่ะคือสินอนบ่ได้กินข้าวบ่แซ่บบ่แม่ว่าเนาะโดยคนเคยเว้าแบบว่ามันติ่งยิ้งยิ้งยินมันก็ติ่งยนาะเพิ่นเนาะคันคันเพิ่นบ่เว้าเพิ่นกะย่านอนบ่รับมนแหละแม่นเพิ่นเนาะฮาก็บ่ได้สนใจดอกแต่กะคั่นๆบ่เว้าออกมาใช่ไหมพูดว่าเราบ่ได้อ่านบ่นะนี่ได้อ่านอยู่ได้เพิ่นว่าแม่บ่ได้มาหาเจ้านี่ข้าวแซ่บนอนบ่รับขี่บ่ออกเยี่ยวบ่ออกว่าซั่นโดยก็เกินโทษเนาะเห็นว่าก็ได้ ตี่แต่บลับตี่แต่โบปงหัวใช่มอนรับรถรับรถตื่นมากเลยว่ากันสิลแหละคนเฮานะหามคงคิดกันบบได้นะแมนผู้ใดเพิ่นบบมากเข้าเฮ็ดดีปูนใดเพิ่นกระเบ้าผู<ม>้ใดามากเข้าถึงว่าเห็ดเพิ่นกบะได้ว่าผู้ใดบมดบมากโอ้ยกรบโบมาก เฮ็ดยังกับเพชรเพิ่นบ yeah, ่มักเฮาเฮาบ่ม <It> ักบ <Right. S 2> ่แม so, ่นว so, ่าเฮากสิมักเพิ่นเนาะแม่นคนเฮาน่ะຜเพิ่นผู้ใดດนําเฮากດີนําเพิ่นคือคนนําบ้านนําเมืองเฮานี่แหละเนาะคนคนนําบ้านน่ผู้ใดດมากດີนําอ่าผู้ใดบ่ດີกะเฮาก็อยู่ห่างๆດຍต่อมานีแหละเฮาก็ได้บ่ได้เว้าหยังหลายดอกก็ประมาณนี้มื้อนี้พี่น้องซื้อไข่มดแดงสิมขั่วใส่ไข่กนอ่า โอ้มาเด้อเด้อหลังอีกคือมิตู้เราแหงแยกนู่และวปะคืนนี่และวปะแมนคุนไปกินข้าวอยู่พุ่นชงเชยจิปทานอิมรืุปไปประมาณลงมาอู่บ้าบ้าได้หัวละกะระวังเนี עם, Arizona, ่ยได้เหยเห็นว่านอนเพื่อนใหม่ฝนตกกระจิกหัวเมย์บ่นอนได้ค่ะลมเมย์ลูกนั่งได้ลูกนั่งเบิ่งบนเตึงเต่อหลังเพื่อนมันเปิดมันยังได้撒ไม่มันรุดรู้วิ่งบนบ้านนอนได้ค่ะมันมาแหงๆหงบริยานเด้ ไปรถอยู่ขีดินเวนบ่อยอยู่ทางเมืองนอกเมืองนามันยังอุ่มคือน่นเลยพายโยน่าด้ย่านได้ดีบนเนี้งก็ไปขันมันไปกถปเอามันขันมันเมื่อคืนนี่มันไปมันได้ซื้อมาทางเฮานะทางอื่นนี่กลัวเฮาอีกเลยอันตลาจะได้พายโยนมาเป็นก้อนไปตามของไพลก็เป็นเพลแล้วดีบนเนียก็เป็นมุนบัดมันอุ้มไป หมดเถอะด้วยพี่น้องหาชี้นั้นล้วบัดนอนบัดรับขนาดนั่งกิ้งห่าวเนาะเอนเป็นไปบัดรับชี้นอนบัดรับที้โยบกีบอกเนาะเกินไปเห็นว่าก็มาพูดเพื่อนยกให้เฮามากว่าโอ้ยอยากให้ไปทุกมืออาศันเลยบัดเฮาบ่มมีเวียงนะบัดเฮาแล้วเนี่ยยังไปยังบวไปเลยพี่น้องเลยเนาะแต่ก่อนนี่ก็ะไรแต่เมย์ไปทางผู้บ้านพ่นชิมเอ้ยมาเบื่อเบื่อเบิ่ง บ่แม่เลว้ยงเหรอก็บไปเาช่ไปวุ่นวายเพื่อนพวกทางบ้านน้องไอเดียกะบ่เอฟซีบางคนเพิ่นคิดหอดกับไปเยี่ยมน้องไอเดียในเด้อเมยังบ่มีโอกาสเลยมีเพื่อนเพื่อนน้องไอเดียนี่ก็พอที่นี่แยังบอยู่ไปเยี่ยมไอเดียเด้อร์เมยังบ่มีเวลานี่บางที่กะจะไปเยี่ยมน้องเพิ่นอยู่บ่ดนนี่แหละเพิ่นว่าจยกบ่ได้เห็นแต่โดนแล้วไงแล้วบ่ละว่าพอที่เราถามหาลูกเช้าเราน้องไอเดียกันเลยเพิ่นก็เฮ็ดหลายคนอยู่ นี่มีคือสีแล้วมันแล้วไม่กัยังไม่ได้ไปซ้ายนี่เพื่อนกบบบัตรอดเวลาเข้าไปไปเองเด้อ<ม>ในเฮดปวกออกไม่เอาไม่พูดกับจักชิมีเวลาหรือ,อรเปล่งงาบัตรบัมีวียวินะวิรถจกรัจกลแล้วจักรอทางมือแจ็กกะตั้งท่าแม่แรกนะท่าชิด ไปหอดมือไปเลยไปหอดเชโน่สามแล้วมันต้งหูจักเลยเคยเคยบ่เคยบ่ไปเชโน่ตลาดเก่าเคยแต่บนตลาดตุ้ยใหม่เนี่ยไปหอดนัเนี่ยพวกวงเวียนมองนั่นแหละทางโพงเมื่อทางบ้านเมยจักบ่ทางไปรักษาชิมหากเ็จนั่นแล้วเมื่อบ้านทางใจก็ไปเอาบ้านถอกบ้านพีนไปคนเคยไปจะเห็นว่าบ้านพีนเห็นเหมืนนี่บ้านพีนมือนนี่มันมีมีดอกใบบ้านโค้งง่มีเข่าไปทางใต้โอ้ทางเวบ้านเมยนะบ้านพีนเนื้อเลย เลยเจ้าเมื่อบ้านพื้นเจ้าสีนี้เลือดว่ะมีดอกป้ายอ่ะบ้านทางเขาบ้านโคกไงายสีฟ้ายอยู่ทางใต้เดียวเห็ดเลือดได้เลือดใบเชลไพ่ด้วเดลไพ่ไปบ่าบอกแม่มายากเชื่อนะหลายคนเนี่ยีมาหาก็รจะไปหาเองผมนี่จังคนอยู่ไปเราทาเราทาบึ้ง มีกี hmm. oui. well s <S ่ช่อเบิ่งหลายคนเนี่ยโอ้ยบตดแล้วแม่บ่ได้มาหาเนี่ยผมมัก็สิไปเองมีรถหลายคนแล้วสิถามเบิ่งคนสุดท้ายบ่ได้จังไดสิไปแบบเสื่ยวไพบ่เลยไปหาหาเฮ็ดได้เฮ็ดได้ยังก็ไปถาไปแบบเชี่ยวไพบ่ได้แล้วทั้งเชือแม่บ่อยู่เฮือนหนุ่มเฮือนห่างแน่เนาะไปก็อยากสินอนถ่านวันเนาะมีนอนถ่านได้ดูตอนเนีย ไปแถวนะใช่เฮือนไปเอ่าไรก็ใช่เฮือนเมื่บุญไปสิบุญใช่มื่บุญทีเล่าเห็ดยูทูปนี่ว่าสิเขาไปจักก็เลยไก่มันกินยังตัดอันนั้นหัวใส่เห็ดอฮ้ยกระดิกกระดกจักพนันนะสักเครื่องบ่หลังใส่หลังใส่ว่าสิสักเครื่องว่าหลงใส่หลงใส่เห็ดยังน่ะ เขาไม่กลังกระชิงกระชากไม่เคยว่าประมาณนักอาบนะมันนวดนี่มันอุ้มเอาเลยมันอุ้มแต่เูกก็ยังชงเธออาบเลยมือเช้านี้ทูเฮือนลแล้วก็อาบนว<า>นคือนี่เฮือนเมย์ผลมันมาใช่เดี๋ยวว่ามันพระมันตีเข่ามันมันตีเข่าอันขางหน้ามันย่อยลงถักปานยังอ้าวก็แลงว่ากินข้าวกินน้ำแล้วทิเต็มรถถีบรถย่างหวาจอดเอาไว้ข้างๆนี่แหละ <c oughs> พอได้ลมมาอู้อู้ไปพุ่นมัดรถไปลม<ด>มันะ<ป>อนะไปจับทานอนย่างปุ๊บตรงอย่าอย่าจ,จ,จอดเดินรถจักอันเชิงโฮมนี่ค่ะมันลมมายังง่ามไหมฮะใช่เดยระมัดระวังห่างๆนีใครไปพุ่นมันก็มีเงากุญแจรถอย่าเอาไปนั่นเด้ดอเลยนี่ไหวกุญแจเชิญนชิญมันเหี่ยมันเหี่ยมันท่วงเลยต้องไหวดีๆไหวมองที่ว่านี่ ขามันเฮียอะไรได้มากเนีเสียประตูน้ำเนี่ยรถคือกันขับมันเสียอะไรไปได้ไปเปลี่ยนนั่นนั่นมันอีกเสียเงินอีกเปลี่ยนเบ้าอุจจเมันเด็กแพงไน้ห่าอย่างชีห้าร้อยบาทก็จะประมาณมแต่ก่อนรถเมย์ตะกี้รถหักบูมเอ็นรถใหม่ดอกยังใครเนี่ยรถขี่ห้างตะกี้ฮะห้างก็ไศัพปแห่งกุจจเย่เฮียก็ไปเห็นเพิ่นเห็ดในไม้ฮะ มันบปลี่ยนเทียด์อกมันหักค้าอยู่เมื่อแล้วก็เจหักมันหักแบบว่าเฮาบิดเวลาอันเฮาเติมน้ำมันเนาะโดยพอกิ่งยามเอาน้ำมันหยดชัยบอลอันอันนั้นไหมคะบอลที่ว่าเบ็ดกะแจมเหม็นบอลบอลยังเขาเอิญบอลสปริงมันที่ว่าเวลาเฮาเปิดแป๊บมันจะอยู่ทางในเลยโดยเอาน้ำมันกแก๊สใช้แต่มันชิมอนเนี่ยเอาบิดไปบิดมาลก็เจมันงดมันหักของเม่มันหักค่า น้ำดนน้ำเลยฮักค่ะเอ้าเฮ็ดยังนะน้ำน้ำโอ้ยฝนว่าต้องใช้ซักเครื่องสบายดีมามาเป็นยังไงฝนว่ามีน้ำสกุลว่าใช่น้ำสกุลน้ำพัวว่าเออใครเนี้ยชาวเวน่นวะจะเปิดน้ำบ่เปิดน้ำบ่เชียงยังค่ะ กัรมืแข้งเด้เมอมาแลงอ่ปการกียเขียดน้ำปนนะ <S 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 วะกันมนแข้งน้องมแข้งอู้เดี๋ยวออกเมื่อเิเลียนกายร้องเบิงกันเห็นมีนแข้งหน่สิเวชื่อกินเมื่อเมื่อปนอย่นี้นะขู่แล,ล้วก็ปน ปะปาก็ไบบสีเนี่ยใหญ่จะบ่ายไม่แข่งอืมอาจารย่มาชเจ้าอยา่เนาะแล้วสิเนี่ยแล้วแถวได้เขาว่าบถือต้นอะไรมันมีนี่ป้าต้นมีจริงไงร้ายตนไลตยไนี่ต้นกับบมีเมนต้นกัเมียนต้นมันชิมังอยู่นนต้นน้อยค่ะว่าต้นนี่น้อยค่ะวะต้นให่กับูแล้วปายต้นใหญ่ย่าไปขึ้นลยเด้อกุ้งไมทำกลางคืนเย่าไปขึ้นไอ้บางครั้งันเนียยปุบไปถ้าหนำวี่้าหนว่าลงยาง นี่ไปขึ้นกกไม่ถ้นบได้กินเสียงจักจันห้องเนาะเขาขายมันตลาดคือหลายเทยค้ามาตะบอลอื่นแม่นบอกช่วงนี้ประมาณเดือนสี่เดือนสีสิบคราเดือนห้าเคย ก็เอาเขาอุ mm. a. A like oh, ้งคืนก um ันรันรันเดยเอาไปเอาอยู่ใช้กลางคืนนะชั้นต้องตกได้กลางคืนนี่โอ้เมียนบอกถ้าตอนเมียเคยไปติดก็แต่ข้าวยังน้อยผูแต่เวเนียแเดนแบบมันแบบไร้ลางคืนกลางคืนไหนร้านว่าตอนเช้าเนาะส่วนบไหลไปเลาะโคกเลาะปลาเลาะดงสวงสีดันหาในมวล บะดิมวนได้ห <Leah> ม mm. <gar> ื่นอนก็มวนไปทำปลาทำดงสิยางไปตดจักจันเนจักจันห้ากระปงกระป้อมบอยังบ่ดีใจว่คนเต็มตือยู่ปลาจักจันใช่มัม่วงโอ้เม่วงกระชอแ่บอยองไ้กินกับอันย่างเพื่อนเอิ่นนรับดอกพักกระโดนอาหารบานีทก็เริเรื่องจะพุ้นนตกเลยมนได้ขึ้นเบ้งชี้แนนี่ใกลนะเบิ้งไม่ใช่หอมัน เจ้าทำความฉาบเหมัอนกะกขวดไว้จะในหนูหน no, mm ่อยเจ้าไม่เหยียบนี่เจ็บตี้กว่าจะปะเลยมันตกดิบสุดอยากชับมือว่าเมียกวดชับมือไปแล้วหายแล้วปะกวดชับมือ่อยแล้วปะเห็นว่าอยู่ในหันอันเดียวเนาะคิดว่ามันเพิ่นคิดว่ามันขาดแล้วเออเจ้าน่ะใส่น้ำสกุลที่ที่ท้องใส่น้ำสกุลยังก็อินทราอินทรายเพื่อใส่น้ำพร้อม เออดีแล้วเมียพอได้ใช้น้ําจุกุลน้ําพัวเมียผมมีน้ําจุกุลเพราะว่ใใจให้เนาะตั้งแต่แรกเลยระจักษ์ตะกี้คนนะโดยยากได้ชมือคนมีน้ำจุกุลเวลาเข้าไปเฮ็ดบัดนี่เพิ่นต้องถามเนะโดยเจ้าน้ำจุกุลยังออ้นจุกุลหามาใส่อ้าวหนใส่น้ำบุกน้ำพัวแหละทุกคนก็ได้ไปใช้พื้นเลยไปตู้นอนเลย จริงนะแตพอแม่ใชตังค์หายเรื่อยกัซื้อตมามไปเรื่อยๆกันไม่มีรซื้อกัเจ้าก็มีซื่อลินอยู่บ้าซื่อยังชื่อลินนี่กัอาเป็นทองใชนั่นนะชื่อจริงก็ลูนั่นวย ช่วยช่วยช่วยชวยได้ไหมจะช็อตอะสโอจุดใส่ตัวช่วยวยช่ว้บอะท้องไตเอาตัวนี้เนี่มันสื่อจริงเป็นใช่แต่แต่ตางตะกี้แตเพื่อจะแต่มันแรงมาก่ะถ้าใ้เขาบัตนะท้งทงใส่สือ้นนัสื่อสอ่วยซีวยส่วยหรือชวยช่วยช่วยไม่สั่งสื่อใลยไว้สื่อใหช่วยช่วยแล้วล่ะนี่ เคยเลยด้วยเนี่นน่ะพอนอนเล่นนะแม่แต่ว่าชื่อจริงพอนื่อทองชัยแต่นี่ชื่อลินมถามมันว่ามี่ว่าชื่อลินมีชื่อลินแน่ทองชัยหรือชื่อจริงหน่อชื่อช่วยอันตอนเห็ดบัตได้แต่เอาป็นอยู่บ้านเนาะพอมากเอิญช่วยช่วยที่ว่ากับมันอยู่ในถ้ามันมันบาแมนนี่นี่แล้วตัวชื่อจริงมันบาร์แมนว่าชื่อลินมันบาร์แมนว่าชื่อในบัตชื่อคนเห็ดบัตกับมันอยู่ในสมโนที่ว่าชื่อหัน เป็นยังไงคือเอิญซื้อช่วยเอ๊ะเบิร์ตบ้านนะเอิ้ญช่วยช่วยไปเลยคันไปเอิญท้องชาก็ขหู้ว่าน้ำบ้านโู้โหน้ำบ้านนี่โหโอ้ถ้าช่วยทิโอ้สางซื้อจะเปิดผู้เมียผัดซื้อน้ำบัดนผัดสุดใจได้เลยน้องเอน้องสุดใจก่อนในวันตอนไปใหม่ใหม่เที่ยงกันนั่นไปตะแกงคือตะแกงร่มนะแกงร่มนะใหม่เที่ยงไป พอไปพอเป็นเงินดูเขาไมเอ้าทียงเขาดึงยังอาหารดูเอาดูเอาดูทงไซนี่เคยเคยไต่ขึ้นไว้ไงโอ้เราวราลำนาลำลังต้องเข้าใจเลยพี่น้องต้องผลต้องเป็นลาบได้แต่ยังน้อยว่แม่อตอนแรกแม่แม่เพื่อนเป็นคนวาวใส่ลูกว่าครั้งนั้นก็จนสิดาเอาศาสตร์นิฮะไปทิมแล้วคนว่าทงไซมันก็ไล่วโมงเติบแล้ว ตุยค <te ืนอยู่ๆกะอันนั้นท์เลยวะบานันท์แบบคืนมาโอ้ไฟใหม่บ่หรือไหนจักจักไฟใหม่จังเลยไฟใหม่เทียงไฟ่เทียงเตะเกียงเห็ดเตะเกียงล้มโอเตะเกียงล้มหลือไฟใหม่เทียงเลยมันมันรวบเจ้าบ่หมาย้เทียงเนี่ยโอ้แต่เพิ่นก็ก็โดนไปเอาเพิ่นนี่แล้วโอ้พ่อแม่เลยไปโลดไปเอาเอาจากเทียงทำดึจะจะนันั้นหมดแล้วน้ยังน้อยก็เลยฉ่ำโคจังเป็นดึงดึงดิ่งพี่น้องเลยท่านน่ะ เครื่องพี่เครื่องพี่เครื่องคนแม่นถ้าว่าก็บางทีก็จําบ่ได้ยังบ่ได้เนอแต่จักปีค่ะแต่ยังน้อยน้อยบ่จักแต่ยังน้อยกําลังเป็นเป็นนางเป็นคานเพิ่นว่าเอานอนอยู่ในเถียงเดี๋ยวไฟตะเกียงตะเกียงกล้ม ตะเกียงลมใส่เทียงมันมันกานะมันเห็ดเองครับเน็ดเองแต่มันรวบเลยแบบนี้แมนดีแต่ว่าทันหรือว่าโชคดีด้วยบุญยังลายได้หาโบเรียบร้อยเนาะโดยเนาะพถือพ่อแม่อยู่ตะล่างครับแมนท่านก็ยุ่นเม่์ก็อยู่นอกคนนั้นจริงเหรอผเห็ดไฟมันขึ้นมันลุกผนกระแลนมาพ่อแม่ียอยู่นอกแต่เจ้าอยู่ไหนแมนอยู่ในเทียงเพิ่ลกระแลนเข้ามาเลยแับนี้ ก็ไปเกอนอนหน้าเลยทีไทยนะด้วหน้าฉันในเมีนโปได้มาเอากระน้ำพลใช่ใช่พลเนี่ยเขาคือแบ้ไพ่ไหมลวกกัแล้วมันลวกแห่เนาะแนวจอนนั้นมัมุนเข้าไปอ๋อไปหุบไปเอาลูกปนี้จักจำได้โพเมยแพงลูกเนาะไม่แต่ปิ้วไฟยังมุนเข้าไปเอาพ่อพ่อเข้าไปเอาเลยคิดว่าสิ่ว่าเป็นคนละคือเมีน แม่ท้องใจเราให้ลูกพังเลยกินวัาสีบษะไปแล้วจนพนหอหอชาติยังแล้วจนหอแล้วกําลังเสียไปนี่แหละพนว่ากําลังเสียไปทิมนี่ฮอยู่ๆก่แบบมันมีอยังแบบเสียงมันไฮขึ้นมาแล้วก็เลยเปิดเปิดข้าวมาเบิ้ง่าโอ้จนหอเรียบร้อยอาไปทิมแล้วโอ้ชานิมันเรียบร้อยทงยเแล้ววันนี้เห็นเสียงไฮอยู่ในหอชาติ์ก็เลยเปิดมากะเห็นพื้นมาอ ช้างว่าอันนี้เนาะโดยคนชื um. ah ่ออรนว่ะย e ังอันนี ah. ้คือว่าอันน ah. ั้นเห็รอดเนาะกับบอด้มีไปคิดว่าสิรอดคือว่าแม่นคือแม่พันว่าบอด้คิดว่าสิเป็นคนแรกคจนเสียไปเลยจนห่อเรียบร้อยแม่นจนห่อใส่ศาสตร์ยังเรียบร้อยเลยเตรียมว่าแบบสิไปบ่สิแบบอยู่ๆก็ได้ยินเสียงไห้ขึ้นมาบัดเดียวคสิก็เปิดเบิ่งกาเห็นมันมุนตา แม่อะไรกันเ่าทุกทุกอย่างะมาจะพเพื่อสิคอามแม่จะเราค่อยพังเะแมในม่ย่าเราไอ้พักจ้งใช้้บูยังบูเราเคยเราไอ้จาฟังอยู่บ่แล้วแต่ว่าตอนไรเราไหบางทีจะมันจังกว่าจะขขจะความไฟใหม่มันเต้นน้อยๆล่ฒเราเราบอกมาได้เป็นเราไงแ้วเราไอ้ลูกไแล้วพังจะโขบอกเปตบพี่น้องต้องใช้ลุงลงลงลงดื้อ khưng khưng nướng na vừa là mình vẫn còn chấm nè, chắc bố đây miếng lâm khảo, nó thăng say, cơm én nè, nó, cho anh qua ngay cả, cho anh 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 พอสองใส่ไปนำย่าพ่อแบบไปทรงเพลินแบบเพลินมีเวียกมีงานเนี่ยก็ขี่รถจักรชวนเพลินไปบ้านจะอบแบบว่าคนจะเที่ยวมบบทุนถือกระทงมมาเสียแล้วบอกว่าหีายิังยังนะแต่เพิ่นเชวนไปน้ำบัดนี้แล้วก็ตั้งสือพันบุญบัดนี้โอ้พันบุญแต่ถือแบบซื่อทุนย่านหลอนยิ่งนุกยิ่งนางตะป่นน่ะนะไปคือแม่เพิ่นว่าร์เราไปเฉลยฉลาดไปเพ่เรียมันท่านั้นมันอยู่บ้านตอนยังหน่อยแต่ยังยังนะไปมาว่ายังก็ว่ายังก็แบบมัน พอหักวาวใส่เดนิฮันมันพังมันเออมันจําได้มันเออหาแต่ว่าพอหาไปถามอีกรอบสองนี้มือตึ๊บมือตึ๊บแหละมันวอด้แม่นใช่ได้แม่นแต่น้อย่ยังคือกันก็ออกไปเด้นี่วาวนี่นี่พอไปถามบางรอบนี้มาแรงว่าวไปเลนี่จักยังยังดีแล้วยังจื้อมียงันบัวจื้อมัยงโอ้ยหมดแล้วฉันต้องกินกับปั่นเนี่ย เมียมาเจ้าเป็นไผ่หรอมาเฮงคนนี้นายสิได้บวมแล้ววันนี้ยังดีจะเจอลูกจื้อไอ้นี่โอ้ยประเพยจำทางยังจำทางไปหน้าได้มันย่างไปตรงตรนี้ใกล้ๆย่างไปมาแต่ละมือลูกนั่เรืองท่าเนี่ยเกลือเป็นก่ยเคลื่อนเรื่ท่าเนี่ยจำอะไรบุตรจำอะไรจำอะไรเป็นบางส่วนสิจู้วแล็ปปี้ มันจำได้ัไปบ้านน่ะอืมางเรามาไทยไปส่งมือปูนไปไทยมาบ้านนั่นแล้วเาเอ้าไปส่งอยู่บ้านจำได้ป่ะทางเพราะแทางนู้นก็คือเก่ามันก็จำได้บ้านเราดีได้ยังจำได้แต่หากเวลาเขาเว้าเขาบอกอย่างนี้เอออยู่แต่ว่าลืมนี่นถ้าอย่าจำได้ไปเรื่องชื่อะไรอย่ายก็มาได้จังพ่อท้องใส่จังคอยความจำบ่คอยดีแบบเป็น แต่ยังน้อยพุ่นเนาะกำลังความคานไปได้นี่ยนะอยู่ในทใหม่สมองเบิดใช่ไหมใหม่สมองท้องชัยเบิดแต่ยังน้อยโพจังเป็นดึงดึงดึงดิงไม่ได้องอ่ะย่าเราจะเป็นจังใดก็ย่าเคยเนี่ยพักลูกพักเมียนางคนเนาะโดยช่วยกันเฮ็ดกันหาเบิ่งแย่งลูกแย่งเก้าก็ดีแล้วจะเป็นจังใดก็ได้ ข้าน้ำจ right, go ื้อทางไปหน้าแหละพ่อกับจื้อเมี๊กันบ่จื้อเมียก็ไปหน้ามาเฮือนเลยเบิดเลยเจ้าเนาะคนโดยป้าซะแต่เมื่ออื่นจังมีมีอย่างจังมาเล่าชูกันฟักไม่อีกอยู่ด้วยท้งใส่ยังแม่ว่าพื้นท้งใส่ต้ามือนี่หากระหูได้ว่าท้งใส่เป็นนะนี่เนาะ มาจนจนเที่ยเดือนเหตุเ uh, ดือนแล้วจ um uh. no. <Đ ôi S 2> ังผู้ความจริงว่าท่องใสเป็นแบบนี้เนาะโดยอ่ะจังใบกาฮักกันเพลิงกันเด้อท่องใสเด้อโดยโดยอย่างไดเนี่ยใดกะขึ้นอยู่กับเจ้าเองบ้านนี้อืคิดยังไดเห็ดจังไดกะเห็ดอ้าวบ้านนี้เนาะโดยป้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฮาสีค่ะจบก่อนเนาะจังใบกาขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ะโชม ว่าว่าพิษพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนะไปพ่อกันเมือนะ่อหน้ารือว่มแม่น,นี้ไปก่อนพี่น้องสบายดีดดสบายดี